เฮ ทั่วประเทศ ข่าวดี สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพิ่มเงินช่วยเหลือ บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ล่าสุด ค่าเช่าบ้าน ค่าการศึกษา ฟังด่วน สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน มาพบกันในวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ และเช่นเคย ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารต่างๆ สิทธิประโยชน์ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้เป็นข่าวดีล่าสุดเลยนะคะ ของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน ซึ่งมีข่าวออกมานะคะว่าจะมีการเพิ่มมาตรการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย ก็คือกลุ่มคนจนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนนั่นเองค่ะ ซึ่งในส่วนของรายละเอียด เดี๋ยวเราไปรับฟังพร้อมๆกันค่ะ ซึ่งก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ ล่าสุดนะคะ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน หรือผู้รอลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ก็มีข่าวดีออกมาอีกแล้วนะคะ สำหรับข่าวสารนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ พ่อแม่พี่น้อง เช็คด่วนเงื่อนไขบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพิ่มมาตรการช่วยเหลือใครได้รับสิทธิ์กันบ้าง บัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุดนะคะ เงื่อนไขเช็คลงทะเบียนรอบใหม่ ย้ำชัดคนที่ยังไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รอลงทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้ว ต้องลงทะเบียนใหม่นะคะ อาจมีมาตรการเพิ่ม ช่วยเหลือค่าเช่าบ้าน ผู้สูงอายุและค่าการศึกษา สืบเนื่องมาจากกระทรวงการคลัง เตรียมเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ เพื่อเปิดโอกาสให้กลุ่มที่มีรายได้น้อยนะคะ กลุ่มคนจนที่ยังไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ไม่เคยรับสิทธิ์มาก่อน ท่านสามารถเข้ามาสมัครได้ ส่วนกลุ่มเดิมนะคะที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้ว จะต้องเข้าร่วมการคัดกรองคุณสมบัติ เพื่อรับสิทธิ์ได้เช่นกัน และก็จะปรับคุณสมบัติให้รัดกุมยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อช่วยเหลือกลุ่มผู้มีรายได้น้อยตัวจริง และป้องกันการแอบอ้างสิทธิ์เช่น ปรับเกณฑ์รายได้ขั้นต่ำจากเดิมกำหนดไว้คนละไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี ให้ใช้เป็นเกณฑ์รายได้ครัวเรือนแทนนะคะ รวมถึงนำทรัพย์สินมาเป็นเกณฑ์พิจารณา เช่น บ้าน ที่ดิน หรือสลากออมทรัพย์ต่างๆ ส่วนระยะเวลาการเปิดลงทะเบียนนะคะ จะต้องดูความเหมาะสมกับสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ให้คลี่คลายลงก่อนนะคะ เพื่อลดการรวมกลุ่มกันในการลงทะเบียน และเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดก่อนหน้านี้นะคะ นายธนกร วังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ก็ได้กล่าวไว้ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้สั่งให้กระทรวงการคลัง ดำเนินการเพื่อช่วยเหลือประชาชนทุกกลุ่มที่ได้รับความเดือดร้อนให้ทั่วถึง โดยทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง อยู่ระหว่างการวางหลักเกณฑ์ เปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ เพื่อเตรียมเสนอคณะกรรมการประชารัฐ สวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมพิจารณาทั้งนี้นะคะจะเปิดให้คนผู้ที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์เข้ามาลงทะเบียน โดยคาดว่าจะมีกลุ่มตกหล่นจากมาตรการของรัฐที่ผ่านมา คือกลุ่มเราชนะที่ต้องดูแลเป็นพิเศษ เช่น กรณีกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน สามารถเข้าร่วมบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ได้อีกกว่า สอง ล้านราย ซึ่งขณะเดียวกันนะคะ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์รายเดิมมีจำนวน สิบสามจุดห้า ล้านรายต้องมาลงทะเบียนใหม่ เพราะทางกระทรวงการคลังจะมีการปรับเงื่อนไขผู้ที่ได้รับสิทธิ์ให้ความเหมาะสม เกณฑ์การลงทะเบียนรอบใหม่นี้นะคะ จะช่วยเหลือประชาชนผู้มีรายได้น้อยอย่างแท้จริง และนี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกัน หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ